สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอ่อวันนี้นะฮะก็อยู่กับผม RID HiFi นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเปิดกล่องแกะกล่องของใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะโอเคเนาะก็มี เอฟ ซี นะครับท่านหนึ่งนะฮะก็ส่งมาเนี่ย ก็เขาบอกว่าซ่อมให้หน่อยนะครับ หูฟังนะครับมันดังข้างเดียวอีกอันหนึ่งสายขาดด้วยโอ้โหนะครับผม อันนี้เขาเขียนว่าห้ามโยนเนื้อเจ้าเนื้อเจ้า <laughs> เขียนว่าทำไมนะ นะห้ามโยนเนื้อเจ้านะฮะนะครับ อันนี้ส่งตรงมาจากเอ่อ เอ ไอ Coffee เอ่อ Roast Roast Roaster นะฮะอ่านถูกอ่านผิดถูกก็ขออภัยด้วยครับ Roaster อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> เนื้อส่งมาจากปทุมธานีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่าเขาส่งอะไรมาบ้างนะครับ เป็นหูฟังนะฮะน่าจะเป็นหูฟังแหละนะครับผมเออแต่แต่ไม่บอกว่าเป็นข้างในเป็นอะไร แต่ว่าน่าจะเป็นหูฟังนะ <laughs> เออแกะนะครับผม แกะเลยอุ้ยค่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่ครับโอ้โหมีกาแฟอุ้ยโอ้โหเขาส่งกาแฟมาให้กินด้วยนะครับกาแฟบราซิลนะฮะอุ้ยกาแฟนอกครับผมอันนี้ส่งตรงมาจากบราซิลหรือเปล่าเอานี่อะไรเนี่ยมีนี่รูอะไรครับเนี่ยโอ้แพ็กเกจอย่างดีนะครับผมอันนี้เขาเป็นเอ่อเจ้าของโรงงานนะครับส่งมาให้โดยเฉพาะนะครับผมอันนี้ก็ถ้าใครจะสนใจจะซื้อนะฮะอันนี้เป็นแบบบดนะฮะมีแบบเม็ดก็มีนะครับแบบเม็ดก็มีแบบบดก็มีนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับว่าใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับนี่กาแฟอันนี้กาแฟอะไรเนี่ยน่านอ่าโอ้โหภาษาอังกฤษอีกจำชื่อไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้ <laughs> เขาบอกอยู่เจ้าของเขาบอกอยู่ผมลืมเลยครับผมอันนี้กาแฟนอกครับนะฮะโกโก้โอ้โหอ่านไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชงกินแล้วกันนะครับผมอันนี้กินแล้วเอ่อยายน่าจะชอบนะฮะเพราะว่าตาแข็ง <laughs> โอเคอันนี้เอาไว้ก่อนนะฮะเอาไว้ก่อนขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับที่เอ่อส่งมาให้ชิมนะ <laughs> ส่งมาให้ชิม โอเค นะฮะมาดูข้างในนะครับ อุปกรณ์ที่แท้ทรูเนี่ยครับเขาส่ง หูฟังมานะครับก็ ผมต้องซ่อมให้นะฮะ วันนี้เป็นคลิปซ่อมหูฟังนะครับผม กันกระแทกก็ ใหญ่มากนะครับกินกาแฟเต็มเลย อันนี้แบรนด์อะไรเนี่ยเออ อันนี้น่าจะเป็น โอแฟนเทค โอ้โหน้อง ดูจากการขาดแล้ว แล้วดูจากสายนะครับโอ้โห อันนี้พี่น่าจะซ่อมไม่ได้เพราะว่าคือว่าสาย sound card ตรงนี้นะครับมันมันหายฮะ คือ ไอหูฟังแบบนี้เนี่ยคือจะเป็น sound card อยู่ตรง USB นะครับเดี๋ยว ผมเอาของผมมาให้ดู นะฮะตัวนี้น่าจะซ่อมไม่ได้นะครับ คือผมผมบอกให้เขาหาแล้วแต่ว่าเขาหาไม่เจอนะครับเนี่ย ของผมเป็น อี จี เอ นะ อี จี เอ มันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือมันจะมี sound card นะครับแล้วก็ตัว ภาคขยายเนี่ยต่อกันอยู่ในนี้แล้วก็พวกนี้จะส่งไปที่ driver นะครับตัวขับแล้วก็ไมค์นะครับอันนี้ตัวนี้น่าจะส่งคืนนะครับตัวนี้น่าจะส่งคืนนะครับผม โอเคเนาะน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่านะครับผมไม่ไม่มีชิ้นส่วนของเอ่อตัวนี้นะครับผม อันนี้ที่ตัวที่สายขาดนี่คือ ผมซ่อมไม่ได้ <laughs> ก็คือมันไม่มีอะไรตรงนี้นะครับแต่ถ้าหาตัวนี้เจอผมก็น่าจะต่อคืนได้นะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้นะ นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งดีนะครับที่ส่งมาสองตัวนะฮะ ถ้าส่งตัวเดียวมานี่แบบเอ่อเสียค่าส่งฟรีเลย <laughs> ตัวนี้ อันนี้ซ่อมไม่ได้นะครับแต่ว่าเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับอีกตัวหนึ่งดังข้างเดียวนะครับผม ดังข้างเดียวครับอันนี้น่าจะพอแก้ได้อยู่นะฮะ ไอ้ดังข้างเดียวเนี่ย พอจะแก้ได้นะครับดังข้างเดียวก็คือ นะครับแต่ต้องแบบมีการชำแหละนิดนึงนะครับชำแหละดูนะครับ เปิดดูข้างในด้วยนะฮะ ดังข้างเดียวแต่ไม่รู้ว่าข้างไหนดังหรือข้างไหนดับนะฮะเดี๋ยวต้องเสียบกับคอมพิวเตอร์ลอง test ดูก่อนนะครับ ว่าฝั่งไหนมันดับนะครับ แล้วก็ต้องแกะนะฮะ แกะดู ไอ้ driver ตรงนี้นะครับแล้วก็สายที่เชื่อมต่ออยู่ข้างในนะครับสายเขาน่าจะฝังข้างบนตรงนี้นะครับสายเขาฝังข้างบนตรงนี้นี่เห็นไหม เนี่ยไอ้สายเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เออ นกนก บินไปละบินไปละ นั่นนั่นนั่นยังอยู่ตัวนึงเมื่อกี้มันเดินมานี่นี่ครับ <laughs> มีแขกรับเชิญด้วย นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะแกะไอ้ไอ้ตัวฟองน้ำออกก่อนนะครับแล้วก็ จะต้องเช็คดู driver ตรงนี้ว่ามันขาดไหมแล้วก็หรือว่า เช็คสายนะครับเช็คสายตัวนี้ด้วยนะครับสายที่โยงมานะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งไหนขาดซ้ายหรือขวาแต่ก็ไปเสียบกับคอมดูก่อนนะครับโอเค ผมขอไปเสียบลองก่อนว่าดูว่าฝั่งไหนมันขาดนะครับซ้ายหรือขวา ที่มันไม่ดังอะนะนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมลองเสียบดูแล้วนะครับ ฝั่งนี้ดังนะครับ ฝั่งนี้เบา แต่รู้สึกว่า เวลาที่ขยับนะ ขยับไอ้ตรงเนี้ย ขยับตรงเนี้ยนะครับ แล้วมันจะมีเสียงออกมาฝั่งนี้นิดนึงนะฮะ อาจจะเป็นที่วอลลุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ลองลองซ่อมดูจะหายไหม <laughs> นะครับผม อ๋อ นี่มันมีปิดเปิดไฟตัวนี้ได้ด้วย โอ้ยเจ๋งอะ อืม นี่รุ่นอะไรไม่รู้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมแกะด้วยนะครับผม ต้องแกะด้วยเลยแหละ อ่า นี่นะ ฝั่งนี้ดังนะ ฝั่งนี้ไม่ดังนะครับ รู้เรื่อง รู้เรื่องนะฮะ โอเค ได้เวลาแกะแล้ว เอาละอันนี้ครับผม ตอนแรกผมก็ว่าจะแกะยังไงนะฮะ <laughs> ผมรู้วิธีแล้วครับผม นะครับ แงะครับผม นี่แงะออก มันจะเป็นถาดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือเวลา เวลาเราจะเปลี่ยนฟองน้ำก็แงะนะครับ แงะเอาออกเห็นไหม นี่ฟองน้ำยุ่ยแล้วนะต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็คือแงะเนี่ยมันจะมีช่อง ช่องว่างระหว่าง มันจะมีฝาอยู่นะครับ เนี่ยมันจะมีฝาอยู่ตรงนี้นะ ฝาฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันปิดกันอยู่นะครับ แงะออกมามันจะมีหมุดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ แต่รุ่น รุ่นอื่นไม่แน่ใจนะครับผม ไม่รู้ว่าของผม ของผมแงะได้เปล่า ของผมก็อยากเปลี่ยนเหมือนกัน ของผมก็ฟองน้ำยุ่ยแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้แงะได้ไหมเนี่ย แงะอะไรจะพังไหมเนี่ย อันนี้ของผมเองนะ อันนี้ของผมเองนะครับ โอเค มันมีเสาอยู่นะครับ เห็นกันหรือเปล่าเนี่ย มันมีเสาอยู่นะครับ ถ้ามีเสาอย่างนี้แงะได้นะครับ แต่ก็ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆแงะทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ มันแรกๆมันก็จะแน่นหน่อยนะ นะครับ ไขควงแบนก็ได้นะครับ ผมหาอะไรแงะ อันนี้ของผมเองนะฮะ ตัวนี้ของผมเอง คือไม่เป็นไรพังช่างมัน <laughs> นะครับ แงะนะครับ อันนี้ฟองน้ำมันยุ่ยแล้วผมว่าจะซื้อมาเปลี่ยนเหมือนกัน ตัวนี้ นี่ แงะเอาเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วครับ อันนี้คือแบบถ้าจะเปลี่ยนฟองน้ำนะ ง่ายๆเลยนะครับ เนาะ แต่แกะเวลาแกะ driver ก็ต้องใช้ไขควงแบน เอ้ย ไขควงแฉกเล็กอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย แฉกเล็กนะครับ แต่ของผมยังไม่แกะนะครับผม แล้วผมจะแกะทำไมเนี่ยตอนนี้ <laughs> ใส่คืนเลยครับ เออ ใส่คืนก็ดึงดันเข้าไปดังแกร็บนะฮะ โอ้ย <laughs> ยุ่ยแล้วยุ่ยของผมยังยุ่ยเลยทั่ว แต่ของผมไม่ได้ใช้ไงช่วงนี้นะครับ เออ ดีนะที่เอากระดาษมาลองเลยตรงนี้ เนี่ย เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูแล้วกันนะครับ ใช้ควงแฉกเล็กเห็นไหมฮะ แกะนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปหาไขควงแฉกเล็กก่อน อยู่ไหนไม่รู้ มีเสียงแบบฝนเล็กน้อยนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมได้ควงแฉกเล็กแล้วนะครับ ผมจะขันออกเลยนะฮะ เฮ้ย ฝั่งนี้บอกเอาฝั่งนี้แหละ ฝั่งนี้ที่มี วี อาร์ นะ อันนี้เดี๋ยวถ้ามีเสียงแทรกอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผม ไม่ได้ปิดห้องนะ พอดีมันร้อนนะฮะ เออ นี่น็อตนะครับผม เก็บไว้ดีๆนะฮะ แล้วเอาไว้ไหนดีเนี่ยทีนี้ เอาวางไว้นี่แหละนะครับ คงไม่หายหรอก โอเค เดี๋ยวผมขอขันให้มันครบทั้งหมดทุกตัวก่อนนะ โอเคครับผม อันนี้ก็ผมได้ทำการถอดน็อตออกทั้งหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็เช็คดูดีๆนะครับ ก่อนจะเปิดฝาขึ้นนะฮะ ค่อยๆนะครับตรงนี้ โอ้ driver เขาติดมาเลย driver เขาติดฝามาเลยนะฮะ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆตรงนี้ค่อยๆนะครับ อืมโอเครู้เรื่อง อ่ะ เห็นกันไหมฮะ ไอไอตรง volume ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงบอร์ด volume เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ผมจะใช้น้ำยาล้างดูก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ น้ำยาล้างดูก่อนว่ามัน มันเผื่อว่ามันมีสิ่งสกปรกเข้าไปเอ่ออุดมันหรือเปล่านะครับ เออ แล้วถอดน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเอาบอร์ดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใช้น้ำยานะครับทำล้างทำความสะอาดเนี่ย ไอทำความสะอาดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยล้างนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆนะครับ ต้องแบบระมัดระวังมากนะครับ เพราะว่าสายมันเล็กมากเลยเห็นไหมฮะ พอเผลอแบบรุนแรงนี่คือขาดแล้วก็พังแน่นอนเลย โอเค ค่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขันเอาบอร์ดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เอาละครับผมก็ได้ออกมาข้างนอกบ้านนะครับผม อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะ แกะน็อตออกมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำยาลงไปนะครับผม น้ำยาน้ำยาทำความสะอาดนะฮะ อันนี้ซื้อได้ที่ร้านไฮไฟหนึ่งร้อยนะฮะร้านผมเองนะครับ <laughs> เออฉีดเข้าไปนะครับ ตรง ตรงนี้นะครับเฮ้ยมีไหมเนี่ย ขออภัยด้วยอันนี้เอามือถือถ่ายนะฮะฉีดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ หมุนหมุนหมุนนะฮะ หมุนแบบนี้ หมุนเพื่อให้เอ่อไอ้มันขจัดคราบฝุ่นข้างในนะครับ หมุนนะครับผม ทีนี้ก็รอให้แห้งนะฮะ อันนี้คือเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะถ้ามันดีหรือไม่ดียังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ลองล้างดูก่อนนะครับ ถ้าล้างไม่หายเดี๋ยวก็ผมจะต่อตรงไปเลยนะ ไม่ต้องใช้ วี อาร์ นะ ไม่ต้องใช้วอลลุ่มนะครับผม ก็คือเสียบปุ๊บก็คือระดับเสียงมันจะอยู่ที่สูงสุดเลยนะฮะ ประมาณนั้น โอเคเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำยามันแห้งก่อนนะครับ สักครู่ รอแค่ไม่กี่นาทีนะครับ แห้งไวอยู่นะครับ ตัวนี้น้ำยาตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเสียบลองกันนะฮะ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็รอให้มันแห้งแล้วก็ผมลองเปิดดูนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะดังสองข้างแล้วนะ นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วก็ฟังดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะฮะ ตอนนี้ดังแล้วครับ ดังสองข้างแล้วนะฮะ เออ ไอ้มือไปชอบไปโดนไอ้ปุ่มปิดไฟเลยนี่ <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวประกอบประกอบคืนนะครับ ประกอบคืน ประกอบคืนก็ น็อตก็จำตำแหน่งไว้เดี๋ยวนะฮะ mark ตัวนี้มันจะมี mark อยู่นะครับผม เนี่ยไอ ถ้าใครที่เป็นรุ่นนี้ก็ นี่นะครับ mark ตัวนี้นะครับ จะมีแง่งตรงนี้ แง่งตัวนี้ก็คือจะอยู่ตรงไอ้ไมค์นะฮะ ตรงไมค์ตรงนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าเออไมค์ตรงนี้นะฮะ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมประกอบคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวลองฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลองขยับลองอะไรดูนะครับ มันจะ ดังข้างเดียวอยู่ไหมนะครับผม โอเค ได้เวลาประกอบคืนแล้วนะฮะ ประกอบคืนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมก็แค่ขันน็อตเข้าไปนะครับ คืนที่เดิมแล้วก็แค่นั้นเองเนี่ย เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ดังทั้งสองข้างแล้วนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ฟัง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นซ้ายขวาให้ฟังหรือเปล่า นะฮะ แต่ว่านะครับเวลาเร่งสุดนะครับ เสียงมันจะเอียงไปทางนี้หน่อย เพราะว่า วี อาร์ ไอ วี อาร์ รุ่นรุ่นเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ ของผมมันก็เป็นเนี่ย ถ้าสุดเนี่ย เสียงมันจะเอียงมาทางนี้ นะฮะ ต้องคืนมานิดนึง นะคืนมานิดนึง เสียงมันจะเต็มทั้งสองข้างนะครับ ของไอ ไอรุ่นที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือไม่รู้สิ วี อาร์ มัน นะครับ มันเนี่ย เนี่ย เนี่ย ของผมก็เป็นนะฮะ เนี่ย ถ้าผมเร่งมาหลังสุดเนี่ย มันเสียงมันจะมันเอียงมาทางนี้นะครับ ทาง ทางซ้ายนะฮะ ต้อง ต้อง ต้องแบบ ดึงลงมาสุดนะครับ อ่า ดึงลงมาสุดแล้วก็สุดแล้วก็คืนไปนิดเดียวนะครับ คืนไปนิดนึง นิดเดียว อ่า นิดเดียวนะฮะ มันก็จะเต็มทั้งสองข้างแล้วนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นที่ วี อาร์ มัน เอ่อ สกปรกนะครับผม อ่า ปิดกัน เนี่ย วี อาร์ มันสกปรก มันก็เลย เอ่อ หน้าสัมผัสมันอันนี้เลยเนี่ย หน้าสัมผัสมันไม่ ไม่เชื่อมถึงกันนะฮะ มันก็เลยแบบทำให้ ทำให้มันออกข้างเดียวนะครับ เนาะ ทำให้มันออกข้างเดียว อันนี้เดี๋ยวผมจะลองถามเจ้าของอีกทีนึงว่า ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยใช้บ่อยไหมไอ้เบาเสียงเนี่ย หรือว่าจะให้ผมถอดออกแล้วต่อตรงไปเลยนะฮะ ถ้าต่อตรงมันก็จะ แบบดังแบบเหมือนเราเร่งสุดตลอดเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองแชทถามอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้จบงานไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือผมรับซ่อมนะฮะ ตัวละหนึ่งร้อย อันนี้ไม่รวมค่าส่งนะฮะ ค่าส่งคือออกเองนะฮะ ค่าส่งออกเองนะ โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ ซ่อมสำเร็จแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแชทถามเจ้าของอีกทีว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ได้หรือยังนะครับหรือไม่ก็จะผมจะต่อตรงให้เลยนะฮะถ้าต่อตรงมันก็จะ เหมือนเร่งสุดตลอดเวลามันจะเบาไม่ได้นะ นะมันจะเบาไม่ได้นะครับ โอเคเนาะวันนี้ RID HiFi ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณกาแฟนะครับของคุณสรายุทธด้วยนะ เดี๋ยวนะครับถ้าใครสนใจกาแฟก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอันนี้เป็น แค่เบื้องต้นนะครับวิธีซ่อมเบื้องต้นแค่นั้นเอง นะครับ ก็ ถ้ามันอาการอื่นก็อาจจะลึกกว่านี้เดี๋ยวอาจจะมีไม่รู้ดิเห็นบอกว่ามันจะมีแบบเปลี่ยนไดวง driver นี่อื่นๆนี่ผมก็ทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะแต่ที่หนักที่สุดก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับคือไอ้ USB sound card มันหายนะครับแต่ว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน sound ไอ้ USB sound card เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิต้องต้องบอกว่า sound card กับตัวขยายเนี่ยคือเขาเอามาใส่ในหูฟังนะครับ แล้วก็สายเนี่ยสายมันจะเป็นสาย USB เหมือนสายเมาส์นะครับอันนี้สามารถเปลี่ยนสายได้รุ่นนี้นะครับเปลี่ยนสายได้นะ ก็สมมติว่าสายมันขาดนะครับเราเปลี่ยนได้สบายเลยตัวนี้นะครับคือระบบดีนะครับ ทำข้างในมาดีมากนะครับก็คือแบบถ้าเราเปลี่ยนสายก็ซื้อสาย หรือไม่ก็หาสายเมาส์เก่ามาเปลี่ยนได้เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นสาย USB นะครับ สาย USB เหมือนสายเมาส์เลยนะครับเพราะว่าผมแกะดูข้างในละนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้รุ่นอะไรเดี๋ยวไปถามเจ้าของอีกทีหนึ่งนะครับแต่เป็นยี่ห้อ Fantech นะครับ แต่ว่าไอไอ อี เอ ของผมผมก็ยังไม่เคยแกะดูเลยนะครับอันนี้เพราะว่ามันดีทุกอย่างก็เลยไม่แกะนะ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับคำพูดไหนไม่สุภาพขออภัยคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมRID HiFiลาไปก่อนครับชื่นชอบกดไลค์กด sub กดแชร์ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ ไปละอ่ะฟังเพลงต่อ เปิดไฟด้วย อืม โจ๊ะโจ๊ะเลยทีนี้
ทีมงานแอบจีบยาวไปยาวไป
ยังดังอ่ะยังกับลำโพงเลย